สวัสดีครับท่านผู้ชม กะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เที่ยงๆ มื้อนี้เนาะ คุณตาวิถีไทยก็พามาชมต้นไม้มงคลอีกสายพันธุ์หนึ่ง ที่มีความสวยและความเป็นมงคล ไม่แพ้ต้นไม้สายพันธุ์อื่นๆ นี่คือต้นอะไรหรือ คุณตาวิถีไทย เห็นไหมนี่ นี่ นี่ กำลังจะมีสมาชิกใหม่อยู่หนึ่ง สองนะ แล้วก็ต้นนี้ต้นแม่นะ นี่คือต้นเสน่ห์จันทร์ ท่านผู้ชมเอ้ย เสน่ห์จันทร์อะไรล่ะ มันมีเสน่ห์จันทร์แดง จันทร์ดำ จันทร์นาค เพิ่นว่า <laughs> ตัวนี้น่าจะเป็นเสน่ห์จันทร์นาคเนาะท่านผู้ชมเนาะ บ่ซั้นก็เสน่ห์จันทร์ดำนะ เพราะว่าก้านของเขานี่เห็นบ่ มันเป็นสีหยักดำๆ คล้ำๆ นะ จริงๆ แล้วต้นเสน่ห์จันทร์ดำนี่ มันก็จะมีสันดำ แต่ว่ามันก็จะออกเป็นคล้ำๆ ไม่ดำเสียทั้งหมดนะ แต่ชื่อของเขาก็เป็นเสน่ห์จันทร์ดำนั่นแหละ ใบดำ ใบคล้ำๆ เนาะ คุณตาวิถีไทยได้มาจากตลาดนัดนะ ตลาดนัด สิได้เสน่ห์จันทร์ดำฮะ เพิ่นบอก เอานี่แหละ ตัวนี้แหละ เพิ่นว่า ใบคล้ำๆ ดำๆ นี่แหละ มันหายาก เพิ่นว่าเสน่ห์จันทร์ดำนี่ 4-5 เดือนนี่ออกใบน้อยๆ นะ เอา แม่นไผที่ยังบ่มีไปหามาปลูกเด้อ เสน่ห์จันทร์ดำถือว่าเป็นต้นไม้มงคล ไม้ประดับสวยงาม ไม้ฟอกอากาศ ไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้นะ คุณครูบางคนนี่เอาไปให้นักเรียนได้เรียนในห้องเรียนนะ บูรณาการกับการเรียนการสอนให้นักเรียนได้ฝึกวาดฝึกเขียน เห็นบ่ เสน่ห์จันทร์ดำ เพิ่นว่าสวยงามนะ เอาไปเป็นของฝากของที่ระลึกได้ไหม คุณตาวิถีไทย เสน่ห์จันทร์ดำนี่ได้นะ เอาไปเป็นของฝากของที่ระลึกก็ยังได้ เป็นที่ประทับใจของคนที่ได้รับ นักแล เอาไปขายได้บ่ คุณตาวิถีไทย ได้นะ เสน่ห์จันทร์ทุกเสน่ห์จันทร์ก็เอาไปขายได้ โดยเฉพาะเสน่ห์จันทร์ดำ หรือเสน่ห์จันทร์นาค บางคนบอกว่าคุณตาวิถีไทย นี่ไม่ใช่เสน่ห์จันทร์ดำค่ะ แต่เป็นเสน่ห์จันทร์นาคนะ นี่เห็นไหมนี่ จันทร์ดำมันจะดำกว่านี้ เพิ่นว่า สิแม่นความเนาะ เล่นแล่แบบนี้ก็ดี <laughs> บางคนบอกว่าดำมันต้องดำกว่านี้ เพิ่นว่า เอา เสน่ห์จันทร์หยังกะเป็นต้นไม้มงคลเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปหามาปลูกจักหนึ่งกระถางครับท่านผู้ชม